สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องสวรรค์กกอกนะคะ เราก็ตามลุงพลมาที่วัดพระธาตุพนมค่ะ แต่วันนี้จะมีงานผ้าป่าค่ะ จะมาแห่
แกบอกยังไม่เคยเห็นหน้านะครับ แต่ในโทรทัศน์นะฮะ
ค่ะลุงพลก็ถ่ายรูปกับ FC อยู่นะคะตอนนี้
มาทักทายกันนะครับผม อยู่ไหนนอก
บรรยากาศล่าสุดนะคะกว่าลุงพลกับป้าแตนจะเดินถึงพระธาตุนะคะน่าจะต้องใช้เวลา
ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
ตลอดระยะทางนี้
ขออนุญาตนะคะ
ขอโทษค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ
FC ก็มากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ยูทูบเบอร์ก็เต็มเลยค่ะ
ที่ทหารนะคะก็มาขอถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
อันนี้ก็มีทหารมา ขานะคะ
สวัสดีครับ
ทหารก็ร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะตอนนี้ค่ะ
นี่นะครับทุกคน อุดหนุนสบู่เบอร์รี่มิกผมด้วยนะครับของแม่ของดีและของสุดท้าย
อีกหนึ่งท่านแล้วนะคะร่วมถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
ค่ะตอนนี้ FC ก็ถ่ายรูปกับลุงร่วมถ่ายรูปกับลุงพลอยู่นะคะ
เรียกได้ว่า FC ลุงพลป้าแตนนะคะ มีทุกอาชีพนะคะ ทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเลยค่ะ ก็จะเริ่มเดินเข้าไปที่พระธาตุนะคะ
ไว้โทรแล้วนะ
ประตูเงินประตูทองนะคะกว่าจะถึงพระธาตุ
พี่รถ
เดินวัด
ขอบคุณค่ะ
เริ่มร้อนแล้วก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ ขออนุญาต FC ลงไลฟ์ ให้ไปดูต่อที่
ตอนนี้ก็เดินไปที่
ให้ไปดูต่อ
พระธาตุนะคะ วัดพระธาตุพนม
จะเริ่มร้อนแล้ว น่าจะขออนุญาตลง เยอะมากนะครับ ประมาณ20ช่องครับที่เดินมาครับ ประมาณ20ช่อง
50
เยอะมากนะครับ
FC ลุงพลนะคะ เป็นตัวเด็กตัวเล็กๆ ก็เป็น FC นะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะคะตอนนี้ <laughs> น้องสั่นนะคะ <laughs> น้องดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนนะคะ เราก็ได้มาถึงพระธาตุพนมแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงพลป้าแตนก็กำลังจะเดินเข้าไปในพระธาตุพนมค่ะ
รับน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์ทางด้านนี้ก่อนได้นะคะสวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็พระธาตุพนมแล้วค่ะ นี่คือพระธาตุพนมจังหวัด นครพนมค่ะ ห้องลุงพลกำลังก่อสร้างอยู่
วันนี้นะคะจะมีการถวายบันได องค์พระธาตุพนมนะคะ ซึ่งเปลี่ยนจากอันเก่าเป็นอันใหม่นะคะ วัดเตอร์มหาวิเชียรนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ตอนนี้ FC ลุงพลก็มาถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ
ร่วมถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ
เชิญร่วมบุญนะคะในโครงการวัดใหญ่ช่วยวัดเล็กก่อน ประพรมกันแล้วหยอดปัจจัยจึ๊กๆที่ตู้นะคะเขียนชื่อที่อยู่นะคะ
FC ลุงพลนี้ก็มีทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพนะคะ
เชิญค่ะน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่รักลุงพลค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะรับน้ำมนต์ก่อนได้นะคะชีวิตจะเป็นตาม
นี่ก็จะเป็น
จิตของท่านเลยว่าท่านปรารถนาสิ่งใดนะคะ
FC ลุงพลนะคะมาขอถ่ายรูปลุงพลเต็มเลยค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สม
เยอะแยะเลย
สมอย่างที่ท่านปรารถนาทุกประการนะคะ เชิญค่ะด้านนี้เย็นมากด้านนี้เย็นนะคะคุณแม่ทางนี้เย็น
นี่ค่ะลุงพลป้าแตนนะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ
นะคะมาหลบร่มทางนี้ก่อนมาเขียนชื่อที่อยู่ทางนี้นะคะ เชิญค่ะตรงนั้นแหละร้อนนะคะมา ร่มทางด้านนี้ก่อนได้นะคะ เรียนเชิญนะคะทุกท่าน
แล้วก็ เดินอ้อม